สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม อ่าวันนี้ผมอยู่ที่ อ่าอะไรนะ ปาถ่ายไปด้วยสิ ปาลิ ปาลิมาบ้านย่าอ่ารีสอร์ทปาลิมาบ้านย่านะฮะ อ่า ก็อยู่บนแก่นค้อ ขึ้นไปนู่นก็จะเป็นน้ำตกตาดโตนพอดีคุณทัศนีเธอเชิญให้มา ที่นี่มาบรรยายธรรมเล็กๆน้อยๆให้ญาติธรรมสัก สามสี่คนฟังอ่าแล้วก็ อ่าพาอาจารย์ไปเลี้ยงข้าวแล้วก็พาอาจารย์ไปคลินิกเพราะว่าผมไม่สบายมาจาก อ่าอำนาจหวัดลงคอฮะหลายวันเจ็บป่วยมาห้าวันหกวัน ก็พอดีมาจากศรีสะเกษก็เริ่มเป็นมาจากตอนเดินทางนั่นแหละก็เดี๋ยวต้อง ขอชื่นชมกลุ่มทางนู้นก่อนกลุ่ม ของ ศรีสะเกษพี่น้อยคุณแตบคุณแป๋ว คุณพินคุณต้อมนะฮะแล้วก็คุณสุยที่มามา support มาคอยดูแลอาจารย์แทบทุกวันนะทุกวันเลยแหละ ก็โดยเฉพาะ คุณแป๋วคุณพินไอ้คุณแป๋วคุณต้อม คุณพินนี่จะหาของกินมาดูแลอาจารย์แล้วก็ต้อนรับอาจารย์ดีมากๆเลยฮะ อ่าคุณสุยก็มา มาดูแลอ่ามาใกล้ชิดมาอะไรนี่แหละฮะ ส่วนคุณพินพอดีไม่ได้เจอหน้ากันเธอไม่สบายอยู่โรงพยาบาลเธอก็เอาใจมาช่วยแล้วก็ ก็ฝาก นู่นนี่ส่งค่ารถอาจงอาจารย์นะคุณต้อมคุณแป๋ว คุณพินคุณ พี่น้อยอ่านั่นแหละครับก็โอเคดีมากๆแล้วก็ทีนี้มาพูดเรื่องคุณทัศนีก็เธอก็ดีมากๆนะได้เจออาจารย์มานี่ก็ดูแลเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ ที่พักเป็นรีสอร์ทแล้วก็พาไปคลินิกรักษาฉีดยาเริ่มดีก็เลยทำคลิปหน่อย อ่าก่อนอื่นจะเล่าเรื่องธรรมะทีนี้ ผมขอเกริ่นนำก่อนนะฮะ มันเป็นเนื้อหาสำคัญนะฮะในการเผยแพร่ธรรมของผม มันเป็นประโยชน์ต่อผม และต่อเพื่อน เพื่อนทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่จะเข้ามา ให้ผมช่วยปลดล็อก อ่า หรือเข้ามาสนทนาธรรมกับผมคนที่ยังไม่รู้แจ้งนะฮะต้องการแนวทาง ต้องการให้ผมเคลียร์ภายในโอเค ก่อนอื่นผมขอเกริ่นนำ บทความ คน ทั้งหลายนั้น อยากแต่จะหลุดพ้นอยากจะพ้นทุกข์อยากจะให้ผมช่วยแต่ไม่คิดจะช่วยช่วยผมครับ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของอาจารย์เห็นแต่ประโยชน์ตนความสำคัญของตัวเองเป็นใหญ่แต่ละวันผมต้องใช้ปัญญาและขันธ์ห้าเพื่อเอาความรู้อันบริสุทธิ์กลั่นกรองออกมาเพื่อให้ประโยชน์ เป็นประโยชน์มากๆนะฮะ ที่สุดแล้ว เอามาบรรยายมาสอนมาชี้ทางมากระตุกจิตมากระชากใจพวกคุณให้ตื่นรู้ อ่าตื่นภายในเข้าใจบนโลกใบนี้ จะมีคนสักกี่คนที่มาทำหน้าที่อย่างนี้นะฮะ นอกจากพระพุทธเจ้า แล้วก็ผมก็มาทำตัวแทนที่เป็นแก่นจริงนะฮะมาแทน ชี้หนทางภายในให้ <coughs> ให้รู้เห็นแบบพระพุทธเจ้านะฮะ <coughs> มันไม่มันบนโลกนี้จะมีใครสักกี่คนที่มาทำหน้าที่อย่างนี้เสียสละทรมานขันธ์ห้าตัวเองเพื่อให้ประโยชน์แก่ผู้อื่น ผมหวังเพียงว่าจะมีสักคนหรือหลายๆคน ที่เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ แล้วช่วยกันสนับสนุนผมด้านแรงกายแรงใจด้านปัจจัยด้านสถานที่เพื่อเป็นสะพานบุญ เชื่อมต่ออานิสงส์ ส่งเสริมแก่ธรรมแท้นี้ไว้แก่ โลกแก่เพื่อนร่วมโลกครับ ไม่ทิ้งผมให้ผมได้มีกำลังสุขภาพช่วยเหลือคนอื่นอีกมากมายในช่วงชีวิตผมที่เหลือนะฮะ ผมน่ะขาดปัจจัยสี่บางอย่างอย่างเช่นที่พักอาศัยที่อยู่ถาวร ขาดคนที่มา support ด้านการเงินหมายถึงคนที่มีอันจะกิน ผมต้องดิ้นรนสอนธรรมะเลี้ยงชีพนะครับทุกวันนี้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ก็จะเอาที่ไหนมากินไม่ใช่พระอ่าไหมฮะ เหมือนทำงานอาชีพหนึ่งนะฮะที่ผมสอนธรรมะเหมือนผมทำงานอาชีพหนึ่งคนส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำนะฮะ หาประโยชน์ทรมานตัวเองธาตุขันธ์เนี่ยเพื่อจะหาวิธีที่มา ตรัสรู้ธรรมอ่ะเพื่อจะมาเคลียร์ภายในให้คุณอ่ะ ที่ผมทำไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ผมทำส่วนใหญ่มาเพื่อสมอยากมาเพื่อตัณหาแล้วก็จากไป ผมพูดให้คิดให้ปลุก สติบา <coughs> จิตใต้สำนึกเพื่อให้คุณเห็นคุณค่าไม่ว่าชาติ นี้ชาติหน้าหรือชาติไหนๆมันเกินกว่าชีวิต และทรัพย์สินที่มีทั้งหมดของคุณนะฮะผมจะบอก สุดท้ายแล้ว การที่จะมาเล่าเรื่องความรู้ของตนไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่จะมาช่วยคนให้รู้ตามเป็นเรื่องยากเรื่องใหญ่ฮะ อย่างเช่นพระพุทธเจ้า นะฮะจิตหรือมโน ที่อยู่ในวิญญาณนี่แหละที่คอยหลอกหลอนคุณเพราะความไม่รู้จึงหลงมีเรามีเขา อ่าสัตโตสัตนังหลงภาษาพูดภาษาเขียนหลงสมมุติ หลงตัณหาอุปาทานเป็นจริงเป็นจังหลงสร้างภพภูมิต่างๆขึ้นเป็นวัฏฏะสงสารนะฮะ เรียกว่ากรรมวิบากเราจึงต้องมีสติ สมาธิ และปัญญารู้แจ้งเห็นจริงภายใน กายในใจความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ความ ปรุงแต่งว่ามันเกิดขึ้นมาจากที่ใดแล้วดับลงที่ไหนนี่สำคัญฮะ แท้จริงไม่เคยมีอะไรแต่แรกแต่เพราะเหตุปัจจัยทำให้มันมีขึ้นแล้วแต่แล้วมันก็ไม่เที่ยงเป็นอนัตตาทุกอย่างมีสองด้านเสมอด้านหนึ่งเป็นกิเลสด้านหนึ่งเป็นพุทธะเราต้องเข้าใจสภาวะธรรมของมันทั้งหมดถึงจะไม่หลงนะฮะโอเค สุดท้ายแล้วจะเข้าเรื่องธรรมะนะฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องข้างในครับคุณต้องรู้จักตัวเองหาตัวเองให้เจอหาต้นตอของเหตุปัจจัยให้เจอ ไม่ใช่เรื่องไปฟังไปท่องไปจำไปมโนแล้วเอาตัวตนไปทำ นะฮะ ไปทรมาน ไปพิจารณาบ้าบออะไรไปฟังไปปรุงแต่งเอาความคิด อ่าไปเข้าใจความคิดเอามโนไปเข้าใจมโนไม่มีทางฮะ <coughs> มันต้องเกิดญาณปัญญาอย่างรู้ขึ้นมา อ่า <coughs> ผม อาจารย์วิทย์หรือออิสระผู้รู้หรือเรียกว่าหมอผู้เชี่ยวชาญรักษาโรคจิตวิญญาณครับ มาเล่าเรื่องให้คุณตรวจเช็คอาการที่คุณหลงอยู่ ธรรมะจริงๆแล้วเป็นเรื่องสตอรี่สมมุติขึ้นมาปรุงให้คุณตื่นเท่านั้นฮะตื่นภายในโอเค ไอ้ตรงนี้จบแค่นี้ ทีนี้เรามาเล่าเรื่อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ ที่เป็นสมมุติทั้งหมดนะฮะ เราอยู่ในโลกสมมุตินะฮะแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบสมมุติมีลูกมีเมียมีผัวมีพ่อมีแม่มีญาติโกโหติกาแบบสมมุติตายก็ตายจากกันไป แล้วก็ไปเกิดสร้างสมมุติใหม่ขึ้นมาอีกนั่นแหละครับ มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ฮะ ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่มาอุบัติขึ้นหรอก เราไปทำสมาธิแบบสมมุติไปเดินจงกรมแบบสมมุติซึ่งมันไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้เคยเกิดปัญญาเข้าใจเรื่องสมมุติ จริงๆอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมฮะ ภูเขาท้องฟ้าภูเขาน้ำ บ้านเรือนต้นไม้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดฮะมันรับรู้ทางความรู้สึกนะฮะธรรมชาติไม่มีภาษาสิ่งที่มีภาษาคือเราคิดปรุงแต่งขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเป็นสมมุติเป็นภาษาขึ้นมาแล้วเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วเอามาบอกต่อๆกันว่าที่นั่นสวยที่นี่สวยอ่าที่นั่นไม่ดีแล้วก็ไปบ้างไม่ไปบ้างอ่าเรากำลังคิดว่าดีและไม่ดีเรากำลังคิดว่านั่นบุญนั่นบาปนั่นนรกนั่นสวรรค์อ่านั่นผู้ชายนั่นผู้หญิง อ่า นั่น นิพพานนั่นอรหันต์นั่นอะไรนี่คือเรา กำลังคิดแบบนั้นแล้วเราก็เชื่อแบบนั้นจริงๆเพราะอะไรเพราะเรามันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งฮะจิตมันเป็นมายาครับผมถึงบอกว่าแท้จริงมันไม่เคยมีอะไรนะฮะความคิดมันก็คิดของมันอย่างนั้น ความรู้มันรู้ทุกเรื่อง มันรู้ตามผัสสะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะฮะมันเข้ามามันก็ สังขารก็ปรุงไปตามเรื่องตามราวสัญญามันก็จำนะฮะเวทนามันก็เกิดนะฮะทุกอย่างมันอิงอาศัยกันไอ้ความรู้สึกเนี่ยในขณะมันไม่คิดไม่ปรุงอะไรอย่างเช่นฟังผมอย่างนี้มันไม่มีอะไรหรอกมองไปเนี่ยเนี่ยมองธรรมชาติมันก็ไม่เคยมีอะไร มันมีในขณะที่เราปรุงแต่งคิดขึ้นมาแล้วทำยังไงเราจะเห็นความคิดนี้ได้มันก็เป็นเรื่องยากครับ ผมนึกบอกว่าต้องฟังผมมากๆติดตามผมในทุกคลิป กดอ่ากระดิ่งหรืออะไรติดตามก็ได้แล้วก็แชร์ธรรมะนี่ออกไปให้เยอะๆเพราะผมสอนเรื่องภายในนะผมสอนให้คุณนะย้อนกลับมาดูตัวเองทวนกระแสในสิ่งที่คุณเห็น อย่างเช่นตาคุณเห็น แม่น้ำมันไม่ได้เป็นแม่น้ำอย่างที่คุณคิดหรอก เห็นภูเขามันไม่ได้เป็นภูเขาอย่างที่คุณคิด อ่าเห็นท้องฟ้ามันไม่ได้เป็นท้องฟ้าอย่างที่คิดอ่านะฮะมันแค่เห็น แต่ ที่มันเป็นแม่น้ำภูเขาเพราะเราคิดปรุงแต่งจำขึ้นมาจากเขาเล่าเขาบอกนะฮะแล้วเราก็เชื่อว่ามันเป็นจริงๆ อย่างลมพัดมากระทบหูนี่เสียงเนี่ยหรือเสียงนกเสียงอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เสียง ที่เราคิดในเสียงนั้นหรอก มันเป็นของมันอย่างนั้นมันไม่มีภาษาหรอก แต่เรา ต้องจดจำภาษาเพื่อเอามาดำเนินชีวิต ถ้าคนไม่คิดไม่จำไม่อะไร มันใช้ชีวิตไม่ได้ฮะมันเป็น มันเป็นคนบ้าไปเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่นแหละฮะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกอย่างเป็นสมมุติเรากำลังหลงสมมุติ หลงเพราะอะไรเพราะเราคิดว่ามันมีอยู่จริงอ่าเราไม่เคยเป็นอิสระจากความคิดครับ อ่าเราเชื่อในทุกสิ่งที่ตาเราเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรสกายสัมผัส อ่าแล้วเรารู้ว่ามันเป็นเราทุกอย่างมันเป็นเราพอมีอะไรกระทบมันก็เป็นเรามันไม่ได้มีเราอะไรมีความเป็นเราอย่างที่คิดนะฮะมันเป็นเรื่องปรุงแต่งมันเป็นเรื่องของความคิด อ่าความรู้สึกมันก็รู้สึกของมันอย่างนั้น ความจำมันก็จำอย่างนั้นเวทนามันก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นในขณะที่กระทบครับ อ่า มันเป็นของมันอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือต้นตอปัญหาของมันเราจะต้องย้อนกลับมาดูว่าเนี่ยในขณะที่ฟังผมเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรเลย อ่า มันไม่เคยมีสมมุติอะไรเลยทุกสิ่งทุกอย่างเราปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ย มันไม่เคยมีอะไรเนี่ยเห็นไหมลองถ่ายดูไอ้น้องน้องหมาสิให้ดูน้องหมาสิ เนี่ยหมาเพราะสมมุติขึ้นมามันก็เป็นสิ่งมีชีวิตอันนึงแหละ นะฮะเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบนี้เอง โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่เราหลงอยู่แท้จริงมันไม่เคยมีอะไร บนโลกใบนี้มันว่างเปล่า นะฮะ มันมีตามความคิดตามสัญญานะฮะ เนื้อในจริงๆเนี่ย มันไม่เคยมีอะไรอยู่จริงนะฮะ มันมีตามความคิดที่เรากำลังคิดปรุงแต่งขึ้นมานะฮะแต่ทำยังไงเราจะเห็นความคิดตัวนี้ได้ฮะ อ่าแล้วเกิดการเข้าใจชนิดเด็ดขาดปุ๊บเดียวฮะเขาเรียกว่าดับสัญญาสังขารล้างภายในฮะ สติมันวิ่งพรุดเกิดญาณปัญญาตื่นขึ้นมาตื่นรู้ขึ้นมาอันนี้เป็นเรื่องยากครับ ผมนึกบอกว่าการที่ผมมาเล่านี่เป็นสตอรี่ผมปรุงแต่งขึ้นมามันไม่ได้มีอยู่จริงนะฮะ คุณไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้นะครับนอกจากคนที่ เข้าถึงสภาวะธรรมเห็นความจริงตรงนั้นหลุดพ้นไปแล้วเท่านั้นครับถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้ อ่าเข้าใจด้วยปัญญาญาณครับแล้วเข้าใจแบบไม่ยึดติดด้วยนะฮะ อ่ามันเป็นการเข้าใจแบบลอยๆฮะ อ่า เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องยากค่อนข้างที่จะยาก การการที่ผมมาพูดมาสอนหรือครูบาอาจารย์ตรงไหนก็ตามคุณไปปฏิบัติแบบไหนคุณไปฟังแบบไหนไม่มีวันจบครับเพราะนั่นคือคุณกำลังคิดจำในสิ่งที่เขาพูดแล้วกำลังจะทำความเข้าใจตามเขาเท่านั้นเองการที่จะเอาความคิดไปเข้าใจความคิดไม่มีทางฮะ อ่าการที่จะเอามโนไปเข้าใจมโนไม่มีทางต้องเป็นอิสระหลุดพ้นจากมัน จากสัญญาสังขาร เป็นอิสระจากขันธ์ห้าเท่านั้นเอง มันจะต้องทำลายขบวนการภายในครับตัวมโนนะฮะ นั่นแหละตัวสำคัญที่พระพุทธเจ้าท่านอุบัติขึ้นมาอย่าลืมนะฮะว่า ฮินดูเขาก็มีปัญญาเขาก็มีกรรมดี เขาก็มีศีลแต่เขาก็ไปไม่ถึงปัญญา อ่าไม่สามารถพัฒนาไปถึง กรรมดีและปัญญาได้เขารู้เส้นทางว่าเนี่ย การทำความดีการมีปัญญานั่นแหละจะทำให้ ให้เราหลุดพ้น นะฮะ แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไปไม่ถึง ฮะเก่งๆทั้งนั้นเลยสมัยก่อนนะพราหมณ์พรหมอ่ะ สุดท้ายก็ต้องมาถกธรรมกับพระพุทธเจ้าแพ้พระพุทธเจ้าหมดครับเพราะพระพุทธเจ้ารู้ขบวนการตรัสรู้ไงผมก็ตรัสรู้ฮะไม่งั้นผมไม่ไม่มาช่วยคนได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะ อ่า มันต้องตรัสรู้ภายในมันถึงจะมา มันถึงจะรู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ พัฒนา ความรู้อันสูงสุดนี้พัฒนาไปถึงกรรมดีและปัญญาได้นะฮะ หลุดพ้นเป็นอิสระจาก ภพภูมิต่างๆฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างอิสระจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของเรานี่แหละ โอเคคลิปนี้ผมก็จะ จบไว้แค่นี้เพราะว่ามันก็ มันไม่มีอะไรมากหรอกฮะให้คุณมองย้อนมาดูตัวเองเยอะๆให้อยู่กับตัวเองนะฮะ อ่าวางความคิดที่เป็นขยะทิ้งไปให้หมดเลย นอกจากชีวิตที่คุณจะต้องใช้อย่างเช่นหิวข้าวต้องไปกินกับอะไรแค่นั้นเองใช้ให้มันเป็นแล้วไม่ต้องไปทรมานร่างกายตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันไปก่อนละความคิดทุกชนิดสติแนบ กายแนบใจไว้ อ่ารู้ตัวไว้อ่ามันต้องรู้ตัวให้มากๆนะฮะมันจะไม่ลืมตัวเมื่อไหร่เราไม่ลืมตัวนั่นมันมีสติมันมาเองโดยอัตโนมัตินะครับเราต้องอาศัยความรู้ตัวนี่เป็นฐานนะฮะฐานของอะไรฐานของสติเมื่อมีสติสมาธิจะมา ตัดความคิดทุกชนิดออกไปสมาธิจะเกิดเองนะฮะเพราะอะไรผมถึงพูดแบบนี้คนไปนั่งสมาธิมันก็ตัดความคิดนี่แหละ โอเค พอมันออกจากสมาธิความคิดก็ไหลเข้ามานะฮะ นั่นมันถึงเสื่อมแต่วิธีของผมนี่มีแต่พัฒนา คุณตัดความคิดทุกชนิดเลยตระหนักรู้ลงที่กายที่ใจแค่นั้นนะความคิดที่เป็นขยะทิ้ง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  ฟังผมก็เหมือนกันเอาเอาสติไปอยู่กับการฟังไปรู้อยู่กับการฟังนะฮะ ยิ่งฟังมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเป็นอุปนิสัยยิ่งซึมมันยิ่งว่างภายในเพราะมันไม่คิดปรุงแต่ง เวลามันเข้าใจมันจะพลิก นะฮะ โอเคคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แม่บ้านผมสงสัยจะเหนื่อยแล้วมั้ง ก็ผมก็ ลานะครับก็เบอร์โทรของอาจารย์ก็ เออที่ต่อไปผมจะให้ติดต่อทางลูกศิษย์ผมเพราะว่าเขาจะได้คุย <coughs> ผมสุขภาพไม่ค่อยดีไง แล้วเขาจะได้บอกวิธีว่าเออใครที่เข้ามาใหม่อยากจะคุยกับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์ช่วยยังไงเนี่ย ให้ผ่านลูกศิษย์ถ้าจะมีพี่น้อยแล้วก็คุณ คุณ หมอไพโรจน์คุณกันก็ไม่รู้ว่าเธอพร้อมไหมถ้าเธอพร้อมก็โอเคผมจะให้เบอร์สามคนนี้ไว้ แล้วก็ ใครต้องการให้ผมปลดล็อกที่วนมาเยอะๆฟังธรรมแล้วมันก็ยังเข้าใจอยู่แต่ว่าเวลาเจอทุกข์บีบคั้นจริงๆมันยังมีเราอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้นะแต่ต้องคุณต้องสละทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณต้องทำตามเงื่อนไขของผมหมดเลยนะฮะ ผมจะบอกว่า ถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขของผมไม่ได้คุณยอม คุณต้องมีคุณสมบัติแบบเนี้ยก่อน อ่าคุณต้องยอมแบบเด็ดขาดยอมทุกสิ่งทุกอย่างให้อาจารย์เพื่อจะให้เปิดดวงตาให้ ไม่ติดขัดในเงื่อนไขของผมนะฮะ อ่าแล้วก็ ผมจะคัดเอาเฉพาะคนแบบนี้ไม่ใช่มาเพื่ออยากแล้วอยากจากไปมันไม่มันเสียเวลานะฮะตรงเนี้ยถ้าจะให้ผมปลดล็อกคุณต้องยอมหมดจิตหมดใจ อ่าต้องเห็นครูบาอาจารย์นะฮะ สำคัญเป็นเหมือนพ่อแม่ผู้จะเปิดแสงสว่างให้คุณเพราะมันมีโอกาสชาตินี้ชาติเดียวครับผมบอกเลย อ่าถ้าใครไม่มีผมตรวจแล้วใครไม่มีสมบัติในเงื่อนไขของผมผมจะถามก็ ผมไม่ช่วยฮะ เสียเวลาฮะ มัน เสียพลังงานผมด้วยแล้วคุณก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากจากมันด้วยจะช้าที่เร็วจะเร็วอยู่ที่ ตัวคุณแล้ว ไอ้ความคิดนี่คือตัวที่จะสร้างปรุงแต่งเรื่องกิเลสหรือเรื่องพุทธะนะฮะความคิดมีสองด้านนะฮะ ทุกอย่างมีสองด้านหมดเลยความคิดมีทั้งพุทธะมีทั้งกิเลสนะ ผมจะบอก เป็นทั้งมารนะเป็นทั้งพุทธะมันจะลวงคุณไว้ ให้คุณ ไม่กล้าสละภายในโอเค เบอร์โทรของอาจารย์ คลิปนี้เดี๋ยวบอกเบอร์โทรก่อนศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ออิสระหรืออาจารย์วิทย์เดี๋ยวผมกลับไปนี่ก็มีปลดล็อกอยู่สองคน ก็โอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ